สวัสดีค่ะโซฟี
Sophie! Sophie! Bye.
Hello Sky.
You right?
Yes, fine, thank you. Do not listen when mommy says สวัสดีค่ะโซฟี You have to say สวัสดีค่ะ
Sure. Surely cat.
Yeah.
Oh.
Why you have scooter today?
It's good.
Scooter day. Right, wait, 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 wait. มารับลูกสาวค่ะ ลูกชายยังรับลูกสาวจากโรงเรียน วัน
Now you crash.
อาทิตย์นี้เขาเป็น sport day กีฬาทั้งอาทิตย์ต้องใส่ชุดธรรมดาได้ แมทธิวยังเตะบอลยังไม่ได้เลิก แม่ขนสัมภาระกลับบ้านก่อน We go another side so อันนี้เราเปลี่ยนเส้นทางใหม่นะคะ เพราะว่าเขามีสกูตเตอร์ไปอีกทางหนึ่งมันเป็นบันได อันนี้ก็หลังบ้านคนนี่แหละค่ะ Be careful. Ooh. Ooh. Right, you can now.
Okay.
Come on, get down. Pass mommy there.
No, can I just do it again?
Just pretending slow motion or something. Come on, pass mommy.
Okay.
It's down the hill. It's quite far, isn't it? วันนี้วันพุธนะคะ ขยะก็เลยถังขยะก็เลยอยู่นอกบ้านเต็มเลย <laughs> เขาเก็บไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะว่าคนเขาทำงานเขายังไม่ได้มาเก็บเข้าไปในบ้าน ที่บ้านไม่ได้มีถังแบบนี้หรอกค่ะ เพราะว่าบ้านมันเป็นบันได มันดึงลงมาข้างล่างยาก มันหนักถ้าแฟนไม่อยู่ เคยถามแฟนอยู่ทำไมไม่สั่ง เขาบอกว่าอ้าวถ้าฉันไม่อยู่แล้วใครจะดึงลงมาให้เธอ Oh, stop, stop, stop. Be careful. Right. นี่นะคะหน้าบ้านค่ะ <laughs> บ้านน้อยคอยรัก Come on then. Right. See you later. Sophie say bye bye ค่ะ
Bye bye.